วันนี้ก็มีงานวิจัยที่นำเสนอในเราเรียกว่า Endocrine Society เมื่อเร็วๆนี้ แล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจนะครับ ย้อนกลับนะครับหลายๆ คลิปที่หมอนัทจัดเนี่ยเรามีประสบการณ์ในการจัดในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการจำกัดอาหาร ดังนั้นมันมี technical term และมีกระบวนการนะครับ ซึ่งหลายๆ คนบอกว่ายากจังเลย แล้วก็พอเวลาทำแล้วตีโจทย์ความยากทำให้เวลาไปฟังYouTube หลาย ๆ ท่านนะครับทำให้เกิดความท้อใจว่าโอ้ปฏิบัติได้ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่คลี่คลายและทำให้ทุกคนเข้าใจ เพราะว่าจริง ๆ การจำกัดอาหารมี technical term หลายอย่าง แล้วหลาย ๆ คนพอทำไปทำไม่ถูกต้องก็ไม่ได้ผล วันนี้ติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ เราได้ข้อมูลก็คือว่าในศาสตร์ของการควบคุมน้ำหนักโรคอ้วนเบาหวานเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเจองานที่เป็นการเปรียบเทียบศาสตร์ของการอดอาหารเป็นช่วงๆมาพร้อมๆกันนะครับ เรายังไม่เห็นตัวเต็ม แต่ว่าเขานำเสนอแล้วก็ทาง Endocrine Society เนี่ยได้โพสต์ในสิ่งเหล่านี้ไป แล้วก็ผมก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ Technical Term จากการฟังวันนี้ผมได้น้อง L กับน้อง M นะฮะทั้งสองท่านเนี่ยมาช่วยในการที่จะอ่านบทความตรงนี้ให้ทุกคนได้เข้าใจ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพราะหลาย ๆ ครั้งเดี๋ยวนี้เราเริ่มใช้ AI มาช่วย แต่ว่าผมก็ได้ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ศาสตร์ของวันนี้เราเรียกว่าอย่างนี้ครับว่า ปกติคนไทยเนี่ยเราเวลาเราอดอาหารเราเรียก IF ทุกคนเข้าใจคำว่า IF นะครับย่อว่า intermittent fasting หลาย ๆ คนไปเข้าใจว่า fasting จะต้อง 8 โมงแล้วก็หยุด 4 โมงเย็น จริง ๆ fasting หลักการง่าย ๆ ก็คือจำกัดช่วงเวลาการกินจำกัดช่วงเวลาการอดอาหารทำให้ร่างกายมีระเบียบวินัยหลักมันอยู่แค่นั้นเลยนะครับ ดังนั้นใครที่เบี่ยงเบนไปจากข้อจำกัดบอกว่าอู้4โมงทำไม่ได้ จริง ๆ คือเรื่องเวลาเป็นแค่ตัวตั้งต้น แต่ความสะดวกเป็นอย่างไรเป็นส่วนที่คุณจะต้องเลือกปฏิบัติ เพราะว่าแต่ละคนเราไม่รู้ว่าเขาทำงานอย่างไร แล้วก็ทุกคนต้องลองนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยจัดไปในเรื่องของนาฬิกาชีวิตของแต่ละคน บางคนก็สะดวกในการที่จะไม่กินเย็น บางคนก็สะดวกในการที่จะไม่กินเช้า เพราะอย่าลืมว่าคนไทยจำนวนมาก เรามีครอบครัวที่เรามีกิจกรรมโซเชียลที่เราต้องทำในช่วงเย็น ดังนั้นการไม่กินเย็นเป็นประจำก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำลำบากนะครับ technical term วันนี้ครับ เราเรียกว่าIER นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้วิทยากรนะครับ น้อง L กับน้อง M ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ IER คือ Intermittent Energy Restriction นะครับ ความหมายก็คือเป็นการจำกัดพลังงานนะครับคำนี้เนี่ยผมเกิดความสงสัยแต่ก่อนหน้านั้นเนาะ เพราะเวลาที่เราทำ IF เนี่ยนะครับ เราพูดถึง IF เนี่ยเรามักจะจำกัดช่วงเวลาการกิน เช่น 8 โมงถึง 4 โมงเย็นแล้วก็หยุดกิน บางคน 8 โมงถึงเที่ยงแล้วก็หยุดกินนะครับ แต่ในช่วงที่เรากินอาหารคือช่วงสมมติ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นเรากินเนี่ยคำถามก็คือกินได้กี่มื้อนะครับคำตอบก็คือว่าถ้าคำว่า IF คือการจำกัดช่วงเวลา แปลว่าช่วงที่เรากินอาหารเนี่ยตามหลักก็ควรจะเป็นบุฟเฟ่ต์หมายความว่ากินได้ตามสะดวกตามสบายโดยตามหลักเป็นแบบนั้นเนาะแต่ว่าคนหลาย ๆ คนก็เร่งรีบก็คือจำกัดแป้งไปด้วย หรือว่า ทำอะไรบางอย่างที่ไม่กินนู่นนี่นั่นไปด้วย แต่ว่าในตามหลักการมันไม่ได้พูดถึงในเรื่องของคุณค่าทางอาหารนะครับ แต่ในอันนี้น่าสนใจก็คือ intermittent energy restriction คือ IER คือการ เอาพลังงานหายไปบางช่วงนะครับ ซึ่งวิธีที่ในงานวิจัยนี้เขียนก็คือ 5 ต่อ 2คำว่า 5 ต่อ 2 ผมเคยจัดไปนานมากแล้ว 5 ต่อ 2 คืออะไร ก็คือสัปดาห์หนึ่ง7 วัน คุณทำ energy restriction 2 วัน อย่างเช่น ในวันอังคารกับวันศุกร์หรือเป็นวันเสาร์ใช่ไหมวันอังคารกับวันเสาร์คุณไม่ทานมื้อเย็น โดยที่ประเด็นตรงนี้ไม่ได้พูดถึงว่าคุณจะต้องอดกี่โมง นะครับ กับ TRE TRE ก็คือ สิ่งที่พวกเราทุกคนเข้าใจก็คือIF นั่นเองนะครับ TRE ก็คือส่วนใหญ่จากดรมาโนเจียนนะฮะที่หลาย ๆ ประเทศก็ดรมาโนเจียนก็บอกว่าเวลาที่เหมาะสมคือการกินอยู่ในช่วง 10 ชั่วโมงนะครับของการกินก็คือ 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็น อันนี้คือช่วงเวลาที่ดีต่อสุขภาพ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับในบางคนก็บอกว่าโอ้ก็ไม่ต่างกับการกินธรรมดา ใช่ไม่แตกต่างกัน แต่ประเด็นของเขาก็คือว่า TRE หรือ IF คนไข้หรือคนที่ปฏิบัติทำทุกวัน จะเห็นความแตกต่างระหว่าง IER นะว่า IER พอไม่ได้ทำทุกวันความสะดวกก็อาจจะง่ายกว่าการปฏิบัติ และสุดท้ายก็คือ Carried Energy Continuous Energy Restriction คือเหมือนการ conventional คือกินน้อยนะครับ งานวิจัยนี้ไม่ได้เปิดเผยกราฟอะไรต่างๆ มากมาย แต่ไปลองฟังน้องๆ ทั้งสองท่านนี้เขาเล่าให้เราฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับการคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์อาหารสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 แล้วก็มีภาวะน้ำหนักเกินค่ะ
ครับผม ซึ่งข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากงานวิจัยใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งนำเสนอในงานประชุม ENDO 2025
ใช่ค่ะ เป็นงานที่เปรียบเทียบการคุมอาหารหลาย ๆ แบบเลย แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับงานวิจัยนี้ด้วย
ผมก็น่าสนใจดีเดียว
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจละค่ะว่ารูปแบบการกินแบบไหนมันให้ผลดีที่สุด คือระหว่างการจำกัดพลังงานเป็นช่วง ๆ หรือที่เรียกว่า IER แบบ 5.2
ครับ
กับการจำกัดเวลาทานอาหารหรือ TRE และอีกอันก็คือการจำกัดพลังงานต่อเนื่องทุกวันหรือ CER
ซึ่งเราจะเน้นที่ตัว IER 5.2 มันพิเศษหน่อยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงว่า เอ๊ะทำไมการสื่อสารเรื่องพวกนี้มันถึงซับซ้อนจัง แล้ว AI จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้าง โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ หัวใจสำคัญของงานวิจัยนี้เลยนะคะ คือเขาเอาการคุมอาหาร 3 รูปแบบเนี่ยมาเทียบกันตรงๆ ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกเลยที่เทียบทั้ง IF แบบ 5.2 คือกินปกติ 5 วัน แล้วก็จำกัดแคลอรี่เข้มๆ 2 วัน
ค่ะ กับ TRE ที่จำกัดชั่วโมงกินในแต่ละวันเหลือแค่ 10 ชั่วโมง
แล้วก็ CER ที่ลดแคลอรี่ลงเท่าๆกันทุกวันไปเลย
ทั้งหมดนี้ทำในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ที่มีน้ำหนักเกินด้วยนะคะ ดรฮาวเฮาชาง ผู้วิจัยหลักจากมหาวิทยาลัยเจิ้งโจวเนี่ยเขาเน้นเลยว่านี่เป็นการศึกษาแรกที่เทียบ 3 วิธีนี้พร้อมกัน
ครับ การศึกษานี้ ต้องบอกว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นการทดลองแบบสุ่ม มีกลุ่มควบคุมทำในศูนย์เดียวเลย
อือหื
มีผู้เข้าร่วมตอนแรก 90 คน จบการศึกษาจริง ๆ 63 คน ใช้เวลาทั้งหมด 16 สัปดาห์
ก็ถือว่านานพอสมควรนะคะ
ครับ แล้วก็มีนักโภชนาการคอยดูแลให้คำแนะนำเหมือนกันหมดทุกกลุ่ม ที่สำคัญคือปริมาณแคลอรี่รวมต่อสัปดาห์เนี่ยเท่ากันทุกกลุ่มนะครับ ไม่ได้มีกลุ่มไหนได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องแคลอรี่
แล้วผลหลักๆ ที่เขาเจอล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ผลหลักๆที่เจอคือทั้ง 3 วิธีเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลสะสมหรือ HbA1c ได้ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักตัวได้จริงครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก คือฟังดูเหมือนจะดีทั้ง 3 แบบเลย แต่พอไปดูรายละเอียดเนี่ย แม้ว่าทางสถิติการลด HbA1c กับน้ำหนักตัว มันจะไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญระหว่าง 3 กลุ่ม
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญไม่ต่างกันทางสถิติ
แต่ว่าถ้าไปดูค่าการลดลงจริง ๆ แบบตัวเลขดิบ ๆ เลยเนี่ย กลุ่มที่ทำ IER แบบ 5.2 กลับลดลงได้มากที่สุดเลยทั้งน้ำตาลสะสมทั้งน้ำหนักตัว อันนี้มันยังไงคะ ถึงสถิติไม่ฟันธงแต่ตัวเลขดูดีกว่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะกำลังชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มนะครับว่าวิธี IER 5.2 เนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่านิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ
แม้จะยังไม่ถึงขั้นที่สรุปได้ทางสถิติจากการศึกษานี้ก็ตาม แต่ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นคือ พอไปดูรายละเอียดลึกๆ ลงไปอีกเนี่ยกลุ่ม IFR มีข้อดีอื่นๆอีกนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
คือเขาลดระดับน้ำตาลในเลือดตอนอดอาหาร หรือ FBG ได้ดีกว่า ลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ดีกว่าด้วย
โอ้โห
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เพิ่มค่า Masuda Index ได้อย่างมีนัยสำคัญเลย เมื่อเทียบกับอีก 2 กลุ่มคือ TRE กับ CER
Masuda Index นี่คืออะไรนะคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
อ๋อครับ ค่า Masuda Index เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดความไวของอินซูลินทั่วร่างกายเลยครับ ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ เพราะว่าในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 เนี่ย ร่างกายมักจะดื้ออินซูลิน หรือตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ค่อยดี
อ๋อ ค่ะ
การที่ค่านี้มันดีขึ้น ก็แสดงว่าร่างกายกลับมาใช้อินซูลินได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ
โห ฟังดูมีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องน้ำตาล อินซูลิน แล้วก็ไขมันด้วย แล้วเรื่องการทำตามแผนล่ะคะ แบบว่าคนในแต่ละกลุ่มเขาทำตามที่กำหนดได้ดีแค่ไหน มีความแตกต่างกันไหมคะ
มีครับ และน่าสนใจมาก ๆ เลยครับผม กลุ่ม IAR 5.2 เนี่ย มีอัตราการทำตามแผนหรือ adherence rate สูงที่สุดเลยครับ อยู่ที่ 85%
สูงเหมือนกันนะคะ
ครับ ตามมาติด ๆ ด้วยกลุ่ม CER ที่ 84%ซึ่งทั้ง 2 กลุ่มนี้สูงกว่ากลุ่ม TRE ที่ทำได้ 78%อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย
อ้าว หมายความว่ากลุ่ม IER กับ CER เนี่ย คนทำตามได้ดีกว่ากลุ่มที่จำกัดเวลากินทุกวันอย่าง TRE เหรอคะ
ใช่ครับ ผลออกมาแบบนั้นเลย ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ
นั่นสิคะ แอบแปลกใจนิดหน่อยเพราะถ้าคิดเร็วๆ การต้องอดอาหารเข้มงวด 2 วันเต็มๆ มันน่าจะยากกว่าการแค่จำกัดเวลากินทุกวันหรือเปล่าคะ
นั่นแหละครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก มันอาจจะดูสวนทางกับความรู้สึกนิดหน่อย แต่ผลการศึกษาออกมาแบบนั้นจริง
ค่ะ แล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
ๆ มีรายงานเรื่องน้ำตาลในเลือดต่ำบ้างครับ แต่เป็นแบบเล็กน้อยในผู้เข้าร่วมจำนวนไม่มากในแต่ละกลุ่ม อย่าง IER 2 คน TRE 2 คน CR 3 คน แต่ไม่รุนแรงครับ แล้วก็ไม่มีผลต่อค่ากรดยูริกหรือเอนไซม์ตับอะไร
ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญพวกนี้ ทั้งเรื่องค่าที่ลดลงจริง เทียบกับนัยสำคัญทางสถิติ หรือเรื่องความง่ายในการทำตามแผนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้การสื่อสารเรื่องโภชนาการมันซับซ้อนนะคะ
ใช่เลยครับ มันมีความละเอียดอ่อนของมันอยู่
ซึ่งความซับซ้อนตรงนี้แหละค่ะ ที่มันไปเชื่อมโยงกับข้อมูลอีกส่วนที่เราในวันนี้ คือเรื่องการนำ AI มาช่วยสร้างบทสนทนาอธิบายเรื่องโภชนาการ
อ๋อ ครับ น่าสนใจครับ
คือการจะอธิบายความแตกต่าง ข้อดีข้อควรระวังของรูปแบบการกินอย่าง IFR หรือว่า TRE ให้แต่ละคนเข้าใจจริง ๆ แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะกับตัวเองได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง ๆ
จริงครับ เพราะแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์มีความชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็มีช่องทางอย่าง Facebook หมอนัทโภชนาการ หรือ YouTube ช่อง Dr. Nat Nutrition นะคะ ที่เขาก็พยายามสื่อสารเรื่องพวกนี้ให้เข้าใจง่ายขึ้นอยู่แล้ว
ครับผม ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ดี
การมี AI เข้ามาช่วยปรับข้อมูลให้เข้ากับแต่ละบุคคล หรืออาจจะช่วยตอบคำถามเฉพาะเจาะจงได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในการทำให้ข้อมูลเหล่านี้มันเข้าถึง แล้วก็นำไปใช้ได้จริงมากขึ้น
เป็นไปได้มากครับ เทคโนโลยีอาจจะเข้ามาช่วยตรงจุดนี้ได้
แล้วทั้งหมดนี้พอเราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าให้สรุปสั้น
ถ้าให้สรุปนะครับ ก็คือแม้ว่าแนวทางการคุมอาหารหลาย ๆ แบบเนี่ย มันจะได้ผลสำหรับผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 และมีภาวะน้ำหนักเกิน
ๆ ค่ะ
แต่งานวิจัยล่าสุดชิ้นนี้ มันก็ชี้ให้เห็นว่าการจำกัดพลังงานเป็นช่วง ๆ แบบ 5-2 อันเนี่ยอาจจะมีข้อได้เปรียบบางอย่างเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ความไวของอินซูลินระดับไตรกลีเซอไรด์
ถูกต้องครับ และที่อาจจะสำคัญไม่แพ้กันเลย คือดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ผู้เข้าร่วมวิจัยทำตามได้ง่ายกว่า หรือมี adherence ที่ดีกว่า เมื่อเทียบกับการจำกัดเวลากินทุกวัน หรือ TRE
ค่ะ ซึ่งการทำตามได้จริงนี่สำคัญมากนะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น งานวิจัยแบบนี้มีคุณค่ามากนะครับ มันให้ข้อมูลเชิงประจักษ์ที่แพทย์หรือนักโภชนาการเนี่ยสามารถนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้
เพื่อช่วยแนะนำกลยุทธ์ที่เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละคน
ใช่ครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการเลือกวิธีที่ผู้ป่วยสามารถทำตามได้จริงในระยะยาว คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จเลยฮะ
ค่ะ
และข้อมูลนี้ก็ชี้ว่า IER จะเป็นทางเลือกที่ทำตามได้ง่ายกว่าสำหรับบางคนนะครับ เมื่อเทียบกับ TRE ที่ต้องมีวินัยเรื่องเวลากินทุกวัน
อืก็น่าสนใจค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเป็นการบ้านนะครับ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าความสามารถในการทำตามแผนหรือ adherence เนี่ย มันเป็นปัจจัยสำคัญ และมันก็แตกต่างกันไปในแต่ละรูปแบบการกิน
ค่ะ
มันมีปัจจัยทางจิตวิทยาหรือพฤติกรรมอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ที่อาจจะทำให้การต้องอดทน กับการจำกัดอาหารเข้มงวดแค่ 2 วันต่อสัปดาห์ในแบบ IER เนี่ย มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ยั่งยืน หรือทำได้ง่ายกว่าสำหรับบางคน
อ๋อ เทียบกับการต้องคอยควบคุมชั่วโมงการกินอยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันแบบ TRE
ใช่ครับ ทำไมแบบแรกถึงทำตามได้ง่ายกว่าสำหรับบางคน ทั้งๆที่ดูเหมือนจะเข้มงวดกว่าในบางวัน นี่เป็นคำถามที่น่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะครับน้องลิลิกกับเมโลดี้ที่ช่วยมาเล่าในเรื่องนี้ให้ฟังนะครับตอนแรกที่จะจัดโดยใช้ AI เนี่ยก็ต้องขอบคุณว่ามีตัวอย่าง role model ต่างๆมากมาย แต่ว่า พอทำแล้วผมคิดว่าเขาก็อธิบายได้ค่อนข้างดี แล้วก็ได้ตรวจสอบได้ฟังนะครับโดยสรุปง่ายๆจากคลิปนี้ก็คือว่า IER คือการ ไม่กินอาหารสัปดาห์หนึ่งแค่ 2 วัน โดยวิธีการในนี้ก็คือ 5 ต่อ 2 เนี่ยน่าจะทำให้เราปฏิบัติได้ง่ายนะครับ แต่ในบางคนอาจจะบอกว่าทำแค่ 2 วันน้ำหนักมันก็ลดน้อย น้ำตาลก็ลดน้อย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณนะครับ ทีนี้ย้ำสำคัญว่า มันเป็นการวิ่งระยะยาว มันไม่ใช่การวิ่งมาราธอนด้วยนะ มันเป็นการทำที่สม่ำเสมอ ดังนั้นคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเป้าหมายที่คุณทำคืออะไร แล้วก็ในศาสตร์ของโภชนาการหรือการปรับให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นน่ะ มันไม่ใช่ศาสตร์ทางการแพทย์โดยตรง แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตของแต่ละคน ดังนั้นจะหาผู้เชี่ยวชาญ ที่เป็นแพทย์ก็คงจะได้ นักกำหนดอาหารก็คงจะได้ แต่คนที่เป็นหลักๆที่จะเห็นผลก็ต้องเป็นคุณเองที่จะต้องทดลองในปฏิบัติ ในขณะที่ TRE หรือที่เราเรียกกันว่า IF นะครับ ก็เห็นชัดๆแล้วว่าพอทำทุกวันมันก็จะเกิดปัญหานะครับ เอาละครับ คิดเห็นยังไงกับคลิปแรกที่ผมเอา AI เข้ามาช่วย ฟังแล้วเข้าใจดีหรือเปล่านะครับ อยากให้คอมเมนต์ออกมาแล้วก็เสนอแนะเนื้อหาที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน วันนี้ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ